ซึ่งงบประมาณของอินโดนีเซียทำให้ความฝันในการสร้างเรือบรรทุกเครื่องบินต้องพังทลาย ข้อจำกัดทางการเงินและความกังวลเชิงกลยุทธ์ดูเหมือนจะบดบังความทะเยอทะยานของกองทัพเรืออินโดนีเซียในการเป็นเจ้าของเรือบรรทุกเครื่องบินสำหรับใช้งานใน2รูปแบบ สำหรับประเทศที่ประกอบด้วยเกาะมากกว่า 17,000 เกาะทางขอบด้านใต้ของเส้นทางน้ำที่เป็นข้อพิพาทมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลกแนวคิดเรื่องเรือบรรทุกเครื่องบินอาจดูเหมือนเป็นก้าวที่กล้าหาญหรือจำเป็นด้วยซ้ำ แต่ความฝันของอินโดนีเซียที่จะเป็นเจ้าของสัญลักษณ์แห่งอำนาจทางท้องทะเลกำลังขัดแย้งกับความจริงอันโหดร้ายนั่นก็คือการขาดแคลนเงินและบางทีอาจรวมถึงความต้องการด้วย พลเรือเอกมูฮัมหมัดอาลีกล่าวในการแถลงข่าวเมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ว่าดูเหมือนว่าเราต้องการเรือบรรทุกเครื่องบินเพื่อปฏิบัติการทางทหารที่ไม่ใช่สงครามโดยอ้างถึงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมการบรรเทาทุกข์ภัยพิบัติและความปลอดภัยทางทะเลซึ่งเป็นหนึ่งในการใช้งานที่เป็นไปได้สำหรับแพลตฟอร์มเดินทะเลดังกล่าว ซึ่งก่อนหน้านี้อินโดนีเซียนั้นได้ตั้งเป้าซื้อเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ ITS Giuseppe Garibaldi ของกองทัพเรืออิตาลีซึ่งเป็นเรือมือสอง อ้างอิงถึงแหล่งข่าวภายในกองทัพเรืออิตาลีรายงานว่าการพัฒนาดังกล่าวอาจช่วยเพิ่มอำนาจทางกองทัพเรือของจาการ์ตาได้อย่างมีนัยสำคัญโดยข้อตกลงใดๆอาจไม่เกิดขึ้นเพียงข้อตกลงเดียวแต่รวมถึงการซื้อเครื่องบินขับไล่ AV-8B Harrier II STOVL หรือว่าเป็นเครื่องบินที่สามารถขึ้นลงทางดิ่งได้จำนวน 30 ลำซึ่งจะช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการโจมตีทางอากาศของอินโดนีเซียให้มากขึ้นอีกด้วย อินโดนีเซียกำลังดำเนินการอย่างกล้าหาญบนเวทีโลกโดยมีรายงานว่ากำลังมุ่งเป้าไปที่การจัดหา ITS Giuseppe Garibaldi ซึ่งเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินเบาที่เคยเป็นหัวใจสำคัญของกองทัพเรืออิตาลีมาก่อนการจัดซื้อดังกล่าวสอดคล้องกับแผนการจัดหากำลังพลขั้นต่ำที่จำเป็นของกองทัพเรืออินโดนีเซียซึ่งหมายถึงเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์อย่างน้อย4ลำเรือฟริเกต4ลำและเรือตรวจการอีกหลายลำเมื่อเดือนที่แล้วกองทัพเรืออินโดนีเซียสร้างกระแสช็อกให้กับวงการกลาโหมเมื่อประกาศว่ามีความสนใจในการจัดหาเรือบรรทุกเครื่องบินเพื่อใช้ในปฏิบัติการทางทหารที่ไม่ใช่สงคราม แต่ว่าด้วยเหตุผลในเรื่องของการเงินจึงทำให้ต้องหันมามองในส่วนของเรือที่มีขนาดเล็กลงเพื่อลดค่าใช้จ่าย เนื่องจากเป็นประเทศหมู่เกาะที่ได้รับผลกระทบจากภัยพิบัติทางธรรมชาติบ่อยครั้งเรือบรรทุกเครื่องบินที่กล่าวถึงนั้นก็จะเป็นแพลตฟอร์มในการเร่งส่งมอบความช่วยเหลือได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น กาลิบัลดี C551 เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินเบาของกองทัพเรืออิตาลีซึ่งตั้งชื่อตามผู้นำทางการทหารชื่อดังของอิตาลีนั่นคือกุยเซเป้ การิบัลดีซึ่งเริ่มเข้าประจำการในปีพ.ศ. 2528 นับเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินลำแรกของอิตาลีที่สร้างขึ้นนับตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2 ความยาว 180.2 เมตร ความกว้าง 33.4 เมตร กินน้ำลึก 6.7 เมตร น้ำหนักพิกัดก็คือ 13,850 เมตริกตัน ความเร็วสูงสุด 30 นอต ระบบขับเคลื่อน Rolls-Royce Olympus TM3B จำนวน 4 เครื่องพร้อมเพลา 4 เพลา มีลูกเรือประมาณ 550 คน สามารถรองรับเครื่องบินได้ถึง 16 ลำ รวมถึงเครื่องบินขับไล่ Sea Harrier และเฮลิคอปเตอร์เช่น SH-3 Sea King และ NH-90 ติดตั้งระบบป้องกันภัยทางอากาศได้แก่ขีปนาวุธพื้นสู่อากาศแบบ Albatros Aspide และปืนโอโตเมเรราขนาด 40 มิลลิเมตรสำหรับการป้องกันตัวเอง ทำหน้าที่เป็นเรือธงของกลุ่มโจมตีของทัพเรืออิตาลีและสนับสนุนปฏิบัติการสะเทินน้ำสะเทินบก มีส่วนร่วมในปฏิบัติการของเนโตในความขัดแย้งทะเลบอลข่านในช่วงทศวรรษ 1990 ที่ผ่านมารวมถึงภารกิจด้านมนุษยธรรมและการทหารต่างๆ ปัจจุบันเรือกุยเซเป้ การิบัลดียังคงใช้งานในขอบเขตที่จำกัดแต่คาดว่าจะปลดระบางในอนาคตอันใกล้นี้นั่นก็คือในช่วงปี 2024 ที่ผ่านมา